บรรดาท่านเพื่อนแทธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธมริสต์แต่ความจริงวันนี้คอยยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากยุอเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องตรงนอนเกือบวันแต่ว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุมหรือว่านรกบริวารได้ย,ยมโลกียานรกนรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะ แปลว่าอยู่ที่สุดของโลกจัดเป็นนรกขุมพิเศษและท่านกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ลักษณะของนรกขุมนี้มีอาการแปลกปหลาดกว่านรกขุมอื่นเพราะว่านรกขุมอื่นๆมีการลงโทษด้วยความร้อนแต่ไต่ว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด้วยความเย็น เนืต่างกันตรงนี้ <c oughs> และสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจัก,กรวาลคําว่าจัก,กรวาลก็คงจะเป็นจัก,กรวาลของนรกคือสถานที่ตั้งของนรกคุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสาม ท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากระดอกปฐุมธุรมชาติสามดอกก็ดอกบัวภาษาบาลีท่านเรียกดอกปฐุมธุรมชาติผมก็ไม่เคยชอบปูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าจะไปค้านทำไมได้แล้วก็ว่าของเราแบบไทยๆ <c oughs> แล้วท่านบอกว่าเหมือนกันดอกดอกบัวสามดอกเอามาตั้งติดเกนเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลาง จักรวาลต่างๆก็ตั้งชิติกันเช่นเดียวกับดอกโบชันนั้นที่ตรงท้องว่างนั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งเขาโลก,กันตะนรกแปลว่านรกอังอยู่ที่สุดขอ้โลกจักรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับ โลก,กันตานรกนี้ผมี่ขอได้ใบอ,อีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกันคือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุษยโลกสานรกแล้วยมมาโลกียนโลกไยมมาโลก เป็นน้มันโลกสามโลกนี้มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตานรกและโลกันตานรกนี้ไม่นับเนื่องเขาในรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตานรกแล้ว ก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรก <c oughs> แล้วก็ดูว่โทษของเขาเป็นยังไงเมื่อว่ากันตามภาษาที่บาลีที่กล่าวไว้เสียก่อนทานกล่าวว่าในโลก,กันตานรกนั้นมีความมืดท่านลอท้ายเป็นที่ยิ่งนี่ผมไม่ยิ่งกับท่านละเอากันมืดตือ ไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่ทืดมืดมนจริงๆเออทนเล่ลอสับทับๆกันแบบนี้ผมก็ลำคาญไม,ไม่ไม่อ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียสิ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจากสุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่า ไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจา้าในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององสมเด็จพระจอมไตรลอดเข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่ง แมพหนึ่งเหมือนกับสายไฟแหลมในใบอวโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงช่วขณะหนึ่งเท่านั้นใหนกล่าวต่อไปว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดในโลก,กันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่าหยิยงนักนะผมไม่นักกันทันละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวในลงท้ายว่าหนักหนาด้วย ผมไม่เอาเขาตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช่เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขาเป็นะนั้นวันโลก,กันตอนน,นี้ขออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเขาลูกใหญ่จริงๆแล้วก็ยอยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิ เวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลกันตมนรกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออกเมื่อเดินไปตามทางทิศตะวันออกจะไปพบทางสี่แ่งที่จากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่ง อีสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงตำ่ำค่อยๆโชยลงตำ่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยม,มโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดอขออภายัย มันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่ความมืดหาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าอาศัยที่เราใช้อทิสมานากายที่เป็นทิพย์อธิสมานากายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องในวันนี้ <c oughs> เรามีอาทิตย์สมานนกายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตานรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็นว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถำ้ำตายไปตายมาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระวังถ้ำนั้นมีความเย็นสูงมากผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นีได้เครื่องทําความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทําน้ําเป็นน้ําแข็งได้ ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลก,กันตานรกนี่มันเย็นจริงๆ <c oughs> ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกน,นรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์ สำหรับความยิงของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดึนลักษณะของสัตว์ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปได้วยความเย็นน้ำในเย็นมาก แต่ความเย็นของน้ํานี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ําแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ําเย็นนี่มันเป็นน้ํากรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายของสัตว์นันหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์นันหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงอาการข,ของสัตว์นรกทันหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <c oughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวะนรกหรือมหาโลลวานรกนรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสันนรกน้อยกว่าโลกันตานรกถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกันถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย นี่ผมพูดนี่แนะนําให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กล่าวที่กล่าวตามพระบาลีพระบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้ามังเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นน่นคือเราเป็นผู้ผิดเพราะว่าเราไมีอารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพ์ เรื่องพวกเรื่องกล่าวเรื่องรลวนี่มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นโลกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปได้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคต่างคนต่างไต่ไปตามข้างๆข,งขอบของอะ,อะไรของถ้ำใหญ่บรรดาแง่หินแน่นหลายที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มไป แง่หินที่ปลายกฏหมายก็เป็นแง,ง่หินที่เต็มไปด้วยความคมเชื่อเฉือนร่างกายของสัตว์ทงหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเวอเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอทั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อนถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไป ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่าหินนั่นหลายที่กําลังกระทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลบาดเจ็บก็ต้องการจะไต่ไปพันหนีให้พ้นจากความคมของแง่าหินแล้วว่าจะไปทางไหนก็าตามจะไปเกาะหินอันไหนก็าตามมันก็คมบาดตนอยู่นั่นเพื่อนหลายก้ากระเสือกสนเพนนื่อจะหนีความคมของหิน เป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บสวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องครคญครางหาจว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้แต่การตายไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นตายไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตนต่างคนตา่างกระเสือกระสนไปเพื่อใจพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสขั้นปลายกฏว่าต่างสัตว์สัตว์บางตนไปกระทบกันเข้าเมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและก,กันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เราก็ทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิตเนื้อสิ่งกันอะไรกันมาได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิตเนื้อสิ่งกันอะไรกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือระเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินร่มกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ําเมื่อหล่นลงไปในน้ําเราจะเห็นแก่แสนน้ําที่เต็มปไปด้วยความใสได้ความเย็นมีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ํากรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิน้นดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้นก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้ น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความเย็นและความแสบยังปรากฏมันดาสัต้งหลายเหล่านั้นก็วิ่งก็ไหวระเสือกสนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดาบางตัวก็ว่ายไปหากลางนวนกลางถ้ำกว่าจะไปหาไอ้พากดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบากตอนนั้นถ้าเจก,กันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้่กันไปปลั่งกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ำกรดก็แผงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทำลายเนื้อหนังโองสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจกนกระทั่งหมดตัวเหลือแต่กระดกลอนจอนกดูก็ดิน้นเราๆดิน้นเรไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไรมันดิ้นสุดฤทธิ์ แต่ครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่คราวนี้ไหวมาไหว้ไปไปเกาะฝั่งได้ก็ตายคไปข้างเขาก็ถูกความคมขมันดาหินนั่นหลายเหล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะอะของสัตว์นรกในโลกันตั์นรกผมก็ขอพูดยอยอ่อ ย่อพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของบรรดาท่านังหลายที่ได้มโนยิทธิจะได้หาทางสู่ไปถีที่ที่นั้นไปหาทางวิสูตรคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทีน,นี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์ทังหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตน,นรก นรกนี้เป็นนรกขมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็เพราะตกเพราะความเย็นเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอกตจันญ์ยูไม่รู้คุณคนและก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำข็นไว้ ที่ต้องตกเปน็นรกคุมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้าม,มากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาหรือการทรมานบิดามารดาในการปราศจากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณเขางบิดามัรดานี่เหลือล้นถ้าเรา ไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิดความจริงครัว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือเกิดมาทาไม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคุณเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในคันของมารดามารดาก็ประครับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอมไม่ให้มารดาทำงานหนักเกรงว่าลูกน้อยในคันจะตาย นี่เจตนาขอขบิดามันดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบุชาคุณบิดามันดานี่ไม่ใช่อวดในบุชาคนคุณบุคคลผู้มีคุณไม่แต่ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสักตะบยวยก็สวยสักทะพี นามสยดหนึ่งนี้เราก็องถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคนแต่วันดาสัตว์นั้งหลายที่มาตกน,นรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามันดาเขาจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่ง,งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามันดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้การแกลง้กลงท่านได้มีความอากตัญญยูเห็นว่าบิดามันดาเล็วกว่าตนได้ เราทบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคุณนี่เริการหนึ่งอีรีเบริการหนึ่งทานก,กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ได้แต่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คําว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียน คนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะเป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตริย์องค์ม,มาถึงข้าคึงคนยากจนเข็นใจข้อทานก็ตามทีอันนี้องค์สมเด็จไปรินสีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราแนะเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะ คำว่าเราดียหาเกณฑ์หนบรรดาพวกท่านนั้นหลายเป็นสัตว์ในโลกันรมตนรกแล้วก็สวยจัดหรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็ก,ก,ก็ตามใจเธอนะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมเราก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกน,านารกขุมนี้ ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปได้วยความอากตัญยูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีของมิดามดาประการหนึ่งไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโคครูในโรงเรียน ไม่แต่เพียงเด็กเล็กๆท,ท้่ชี้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คําเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครูแล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามีคุณอย่างยิ่ง เราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตสมเวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอันตธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรมเพียงข้อธรรมะรรคำสอนเป็นแค่สี่บาทเป็นกระถาบทหนึ่งเท่านั้น องค์สมเด็จพระพเกะวันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแท่นที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงสเสด็จมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้ แตดว่าบรรดาสัตว์ั้นหลายที่มาเกิดในโลก,กันตรนรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แก่ครูบาอาจารย์สามารถจะทําลายครูบาอาจารย์ได้ทุกอย่างและทําลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาว่าร้ายท่านได้อิจฉาทิ่สัญญาท่านได้ ครูบาอาจารย์สั่งส,สอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองไม่ได้เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญญูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจรึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกคุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะาตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการ,การมีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกขุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอากตันยูไม่รู้คนคนคือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้างจิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคนมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนทั้งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มีเกิดแก่เราเพราะอาศัยการอากตันยูไม่รู้คนคนนี้ไม่มีสําหรับเขาเพราะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอรบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระจินวร์ทรงแนะนํามาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนําขององค์สมเด็จพระจินวรจงใช้มโนโมยิธิ ติดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระจินาริสีบรมศาสนดาสัมมาสมพุทธเจ้าไปดูจะได้ทสาบชัดประคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระบรมพระบระมครูจริงหรือไม่จริงเพียงใดเจ้ว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย